ก็สวัสดีครับผมไนท์นะครับผม จะมาเล่น map เก้าสิบเก้า Day ที่จริงมันคือ เก้าสิบเก้า Night นั่นแหละครับ เก้าสิบเก้า Night in Forest นะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็ตัดไม้ปกติครับ คลิปนี้นะจะเป็นการแบบว่า ทำ quest ต่างๆครับ เช่น หา snowman เอาแครอทไปใส่อะไรอย่างงี้ครับ ก็ทำของสี่ สี่อย่าง ที่มันอยู่ใน ในหิมะครับ ที่เป็นเป็นบ้านหิมะ ผมจะทำไปเรื่อยครับ มันก็จะแหลกๆนิดนึงครับผม เพราะว่า โทรศัพท์ไม่ได้แรงขนาดนั้นครับ บวกกับ ผมไอ้นี่อยู่ อัดคลิปด้วย มันก็เลยจะกระตุกกระตุก เออเออเออหนักกว่าเดิมอีก อ่ะ มันก็ ผมก็เป็นแบบว่า หัดทำคลิปนะครับผม มันก็จะแปลกๆนิดนึงนะ คือแบบว่า ก็หัดทำผมก็อยากลองทำดูบ้าง เผื่อจะได้ เผื่อได้รายได้ครับ แค่นั้นแหละ ทุกคนก็กดไลค์ให้หน่อยนะ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดติดตามหน่อยนะครับ ก็เติมไฟแล้ว ผมก็ เติมไฟเสร็จแล้วครับ level up แล้วครับผม level up แล้ว เอาเพื่อน เพื่อนวาง วาง วางแผนที่ เพื่อนวางแผนที่ เพื่อน เพื่อน เออ นั่นแหละเพื่อน เอาเพื่อน โอ้โห เพื่อนวางกลับด้านด้วย เออ ไม่เป็นไร วางงั้นแหละ ดูได้เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ มา มาตรงแคมป์ครับ มีกล่องอยู่ อ่ะ เปิดไป คลิปก็จะยาวนะครับ ยี่สิบสองนาทีครึ่ง ก็ เดี๋ยวผมจะตัดช่วงเป็นตอนๆต่อไปไปนะครับผม อ่า ก็เก็บของไปเรื่อยๆครับ มีโคด้วย มีถ่าน อ่ะ ต่อไป เราก็จะเก็บ จะตีกระต่ายครับ เพราะว่า จะไปเทรดนะครับ เอาไปแลกของกับ พ่อค้าสัตว์ แนะนำนะครับ อย่า อย่า อย่าเทรด ไอ้พวกสิ่งที่ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ เช่น ขวานดี ไฟฉาย อะไรอย่างงี้ครับ ไฟฉายเก่าครับ เพราะว่ามันหาได้ง่ายๆอยู่แล้ว ขวานดีมันก็เปิดตามกล่องครับ เปิดตามกล่องมาหายากนิดนึง แต่ที่ง่ายก็คือเราจะไปหาขวาน ขวานน้ำแข็งครับ ก็คือ Ice Axe ครับผม ก็จะอยู่ตรงหิมะครับ มันก็จะหายากง่ายหน่อย โอกาส drop มันเยอะครับ แล้วก็ดีพอๆกันเลย แล้วก็ไฟฉายก็หาง่ายๆอยู่แล้ว ตามพวกบ้าน บ้าน บ้านไม้สูงๆอ่ะ จะเป็นแคมป์อ่ะ แคมป์สูงๆอ่ะ ก็แนะนำให้ เอ่อ แลกเปลี่ยนไอ้ที่มันเป็นถุงดีอ่ะนะครับ ว่ามันเอาไว้ใส่ของได้ อืม ใส่ของเยอะ แนะนำให้มีตั้งแต่ต้นเกม ก็เลยต้องเทตั้งแต่ต้นเกม นี้อันที่สองก็จะเป็นแบบว่า ปืนกับ ปืนกับเกราะ แล้วก็ขวานดีอันหนึ่ง ขวานดีนั้นเราตัดช้อยไปอยู่แล้วครับผม แล้วเราก็ไป ไปเจออยู่แค่สองช้อยก็คือ ปืนไรเฟิลกับเกราะ เกราะนี่หาง่ายอยู่แล้วครับ แต่คือคุณจะเอาก็ได้นะ เพราะว่ามันลด damage ได้ เราก็ไปหาใน แต่เราก็ไปหาในแบบว่าไอ้ ยู เอฟ โอ อยู่แล้ว ยู เอฟ โอ มันมีที่ warp ไปอยู่ ไป warp ไปตรง เอ่อ ฐานทัพมันอะ warp ไปได้ ถ้าเราฆ่า ฆ่าหรือเปิด เปิดหีบอะ มันก็จะได้เกราะ เกราะเหล็กมา ซึ่งดีกว่า แต่ ยู เอฟ โอ นี้มันจะอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้นะ แต่ปืนไรเฟิลนี่มันหาง่ายมากเลยเอาจริง ก็ไม่รู้ครับ ทุกคนก็เลือกเอาแล้วกัน คือแบบว่าวันนี้ผมโชคดีมากเลย อยากได้อะไรก็ได้อะผม อืม ผมอยากได้หนังหมาป่าผมก็ได้อะ เออ อยากได้กระต่ายผมก็ได้กระต่าย อืม อยากได้เท้ากระต่าย ไม่ใช่อยากได้กระต่ายนะ ผมพูดผิด นะ เอาเนื้อไปด้วย เอาไปเผากิน กระเป๋าเต็มง่ายมากเลย ห้าช่อง เดี๋ยวผม เอา กินไป เกมนี้แนะนำเล่นหลายๆคนนะ เพราะว่ามันเกมแนวผจญภัย เกมแนวผจญภัยแล้วนี่ป่ามัน ป่ามันใช้ ป่ามันมีพื้นที่กว้าง เราก็เลยต้องสำรวจค้นหาเยอะหน่อยนะ แนะนำให้เล่นหลายๆคน เยอะสุดก็ห้าคนนั่นแหละครับ อ่ะ อัปเกรดไป แนะนำนะ แนะนำผม แนะนำให้ครับกับดักหมีนะ เพราะว่าเห็นตรงนั้นไหม มันจะเป็นที่อยู่ของเด็กที่โดนลักพาตัวไป นี่มันจะมีหมาใช่ไหม มันจะมีหมา มีพวกสัตว์นะ อันแรก อันนี้คือหมาใช่ไหม อันแรกจะเป็นหมา หมาตัวปกติใช่ไหม นี้ พอมันโดนกับดักหมีไปมันก็จะตาย นี่มัน นี่มันจะฆ่าง่ายมากเลย เราแบบไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะเลย ใช้แค่นี้พอ โอ้ย หมากัด โดนไหม เอาไม่โดนด้วย โอ้ อ่า โดนแล้ว มันจะเป็นการฟาร์มเนื้อไปในตัวด้วย แล้วก็หา หาหนัง เอ่อ หนังหมาป่าไปในตัว ง่ายๆครับ แต่ตอนนี้มัน drop เยอะมากเลย drop ตั้งสามอัน ไม่รู้เอามาทำไม อ่า ไป อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย หรือเปล่า น่าจะใช่ อ่า โอเค ได้กุญแจมาแล้ว ไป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  ไปหาเด็กกันเลย เกมนี้คือจุดประสงค์ก็คือ หาเด็กให้ครบครับ แต่น่าจะมีห้าคนที่ผมดู สี่คนอันนั้นมันแค่แบบว่า เขาเขาให้ดูอะ เพราะผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้จะเชื่อตามที่เขาบอกไหม เขาบอกว่าเด็กคนที่ห้าคือกวาง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เสนอความคิดเห็นได้ แต่คือผมมีหอกอยู่แล้ว ผมก็เลยจะเอาหอกไปเพื่อน ตอนนี้ครับผม ผม เราต้องใจดีกันไว้นะครับ อยู่กันร่วมกันในสังคมเราต้องมีมารยาท ต้องมีการช่วยเหลือกัน เพียงแค่นี้เราก็มีความสุขและอยู่ด้วยกันได้แล้วครับผม หาเพื่อนเอาไปเพื่อน เพื่อน โบ กิฟ กิฟยู เย็ด เย็ด เอาไป ไป เออ ใช่ เออ นั่นแหละ โอเค คือตรงนี้มันก็เป็น เออ ตรงไม้นี่คืออะไรวะ น้ำ อ๋อ เป็นตรงที่อยู่ของไอ้บ้าน บ้าน บ้านหิมะ ที่มันจะมีให้แลกของ สี่ชิ้น เราก็มาเก็บเนื้อกันต่อที่เราทำเอาไว้นะ มีเนื้อเยอะมากเลย มันจะเป็นที่ฟาร์มเนื้อไปในตัว ได้เยอะมาก ให้หนังมาเยอะเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามาใหม่ เอาไปเพื่อน แต่เพื่อนมันก็ยังไม่ได้เทรดเลยนะ เอาจริง เหมือนเพื่อนเขาเพิ่งเล่นน่ะ ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะ ไม่สิ ผมเล่นมาตั้งนานแล้ว อ่ะ โอเค ใส่ของไป เพื่อนเขาตายนะครับคนนี้ ตายแล้วเขาก็ยังอยู่ด้วยนะ เขาอยู่นานมาก ตั้งแต่ที่เขารู้ว่าเขาไม่มีหวังเลยที่เพื่อนจะช่วยเขา คือมัน มันหาไอ้ผ้าพันแผลยากมากเลยเอาจริง ไม่รู้ไปอยู่ไหน อ่ะครับ โอเค เราต้องคราฟแอร์นี้ด้วยนะ เพื่อให้รู้เวลาว่าตอนไหนจะหมดเวลา แต่ผมก็ไม่ค่อยดูหรอก เพราะว่าผมมี safe zone ของตัวเองอยู่แล้ว ผมรู้จุด safe zone ได้ เราจะฆ่ากระต่ายเพื่อทำหูฟังชิ้นที่หนึ่งแล้วนะครับ มันต้องใช้ประมาณสองอัน หรือเปล่า ใช่ ใช้สองอัน ทำหูฟังอ่ะใช้ใช้เท้ากระต่ายสองอัน ผมผมงงมากเลย แค่เท้ากระต่ายมันทำหูฟังได้ไง เออผมงงเหมือนกันนะ หรือแบบว่ามันจะจะเป็นหูฟังแบบว่า อ๋อหรือมันเป็นหูฟังที่ช่วยให้เรา เอ่อ มี ลดอุณหภูมินี่หว่า อาจจะเป็นหูฟังลดอุณหภูมิมั้ง ก็เลยใช้ เท้ากระต่ายได้ ก็มีอยู่สี่สี่ชิ้นนะ นะครับผม มีหัวหมี หัวจิ้งจอก หูฟัง แล้วก็ หมวกครับผม เราก็จะทำต่อไปก็คือ หมวกนะ แต่คือ ผมก็มีหมวกของผมอยู่แล้ว หมวกที่เป็นการแต่งตัว คือผมใส่หูฟังไง หมวกที่อยู่ตั้งแต่ อวตาร อวตารผมอะมันหายไปเลย เออ อุ้ย ผมเจอ snowman ด้วย อ่า snowman นี้ถ้าเราเอาแครอทไปใส่มันจะ มันจะให้ gem ด้วยนะ มันจะให้เพชรมาด้วย นะ ถ้าเราต้องใส่ตัวนี้นะ เพื่อให้ไอ้ตรงที่มันด้านล่างอยู่มันเปิด แล้วมันก็จะให้ ตามมาเลย แล้วก็ให้ gem อ่า เก็บของไป มันก็ อุ้ยแหลก อ่ะ ฆ่าจิ้งจอก เผื่อมันจะ drop อ้าว ไม่ drop มันจะ drop ไหม เพื่อนเขาก็ยังอยู่นะ คนที่ตาย เฮ้ย มันมาว่ะ อ่ะ รอมันมาสองตัว มันกัดแรงมากเลยนะเนี่ย โอ้ย มาต้องสองตัวไม่ drop ให้สักตัวเลย อ่านี้ไม่มี กินก่อน จะได้วิ่งเร็วๆ โอ้ พริกกินแล้ววิ่งเร็วมากนะ แต่มันช้านิดนึง หมายถึงมันหมดเวลาเร็วอะ ไม่ใช่ช้านะ เมื่อกี้พูดผิดครับ เอ่อ อัดคลิปครั้งแรกก็จะ ตื่นเต้นนิดนึงนะครับผม พูดไปไม่เป็นเนี่ย เข้าใจไหมครับ ไม่ได้ชำนาญ ไปไป ไปอีกรอบหนึ่ง ไปหากระต่าย เอากระต่ายไปทำหมวกต่อ ไปทำหมวกต่อครับผม ตอนนี้ก็มาถึง ครึ่งคลิปแล้วนะครับผม อ่า เอาแครอทไป จะไปทำ quest snowman ไปเอา gem กัน ใส่ไป ใส่ ใส่แล้ว โอเค เปิดแล้วนี่ได้ตารางมาด้วย แล้วก็ได้อันนี้มา อัญมณี สีแดง เก็บ เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปฆ่าตัวนี้ดีกว่า เฮ้ย drop ด้วย โอ้ย โชคดีมากเลย แต่ตอนนี้จะหนาวแล้ว ไปเลย อ่า ใช้สองอัน โอเค ได้มาแล้วหมวก ใส่ดูสิ อ่า ดู เอาหูฟังหายเฉยเลย ใส่หมวกแล้วหูฟังหาย เออ ทำไปได้ ใส่หมวกแล้วหูฟังหายไปงงเลย อ่า เหลือสองอันนะ เหลือสองอันนะ อันนี้ใช้ขนของหมี อันนี้ใช้ขนของจิ้งจอกสามอัน เดี๋ยวเลยไปหาต่อ เราไม่ต้องสน ไม่ต้องไปกลัวไอ้ ไม่ต้องไปกลัวตอนกลางคืน เอ้า นกมา นกมาอยู่ตรงนั้นด้วย โอ้ แล้วนกมันจะมาหา มาหาเราได้ปะวะ ถ้าเราเดินแล้วมันรู้ตัว เอามือบังตัวเองแล้ว ดูก็รู้ว่ามันเห็นแสงเรา เออ ไปดีกว่า เมื่อได้ยินเสียงเลย เหมือนหมา ได้ยินเสียงเหมือนหมาป่ามา นั่นไง มาจริงด้วย คลิปนี้มันไม่มีเสียง เออ ของเกมมันนะ เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีเสียงเกมหายไปเลย ผมก็เลยต้องมาอัดคลิปใหม่ อัดเสียงใหม่ นะ คุณก็ฟังเสียงผมไปแล้วกัน ผมจะพูดทั้งคลิปนะ เพราะว่ามันจะได้แบบว่าไม่ดูเอาหน่อย อุ้ย มีนี่ไปด้วย มียูเอฟโอ อ่า ใส่ไป เอ้า เพิ่งรู้ว่ามันไม่มีฐาน มีกวางมาด้วย แต่มันโดนแสงไปละ เราไม่ต้องไปกลัวมัน โอเค เช้าแล้ว ไปดูกันต่อ เราจะไปหา ยู เอฟ โอ นะครับ ไม่รู้มันจะมีไหม มันจะถึงไหม แผนที่เราจะถึงไหม แผนที่เรานั่นไง ยู เอฟ โอ ยังไม่ถึงนะครับผม อุ้ย หมีตาย สงสารมาก อ่ะ ฆ่าไป ฆ่าไป เก็บตัง เก็บตัง เก็บกระสังกระสี เก็บทาน หมาป่ามาอีก โอ้ย มันก็น่าเบื่อนิดนึงนะ เกมเนี้ย เพราะว่ามันผจญภัย เข้าใจ มันก็จะน่าเบื่อนิดนึง แต่ที่น่าเบื่อกว่าคือผมพูดทั้งคลิปนี่แหละ แล้ว Shopee ก็มาด้วยประเด็น ผมไม่ได้ปิดแจ้งเตือนนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ มันก็จะมีเสียงช้อปปิ้ง ช้อปปี้ Shopee เสียงระบบ อะไรอย่างงี้ เก็บกระสุนไป ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ใช้แหละ เก็บไป โอ เรดิโอ เอา โอ้ย หมาป่า ตีไม่โดนด้วยเมื่อกี้ อุ้ย จะตายแล้ว เออ ยังรอดอยู่ อย่า อย่าเพิ่งเก็บ เออ เป็นไงบอกแล้ว อย่าเพิ่งเก็บ อ่า โอ้ย จะจบคลิปแล้ว อีกเจ็ดนาที โอ้ยมีแล้วทำไมไม่เอาถุงยักษ์มาอยากได้ถุงยักษ์ แต่ละแต่ละแต่ละหีบก็จะมีสิ่งที่มันจะ drop มันมานะ หีบเล็กก็จะ drop นู่นนี่นั่นนะครับผม หีบ หีบทองก็จะได้ของดีมาหีบทองก็จะ drop แต่ของดีๆแล้วก็หีบที่ดีที่สุดก็เป็นหีบปีศาจมากผมไม่รู้เหมือนกัน ผมเคย อยู่รอบหนึ่งเคยกดอยู่รอบหนึ่ง ได้ลูกซองลูกซองดีมา ลูกซองแบบโคตรดีอ่ะ อืม เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายด้วย แต่เดี๋ยวก็มีครั้งหนึ่งแหละ ไม่รู้เป็นครั้งครั้งอีกหนึ่งรอบมันจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงไหม เราจะได้ตอนนี้เรามีเหล็กเยอะมากเลย กินอาหารไปกินอาหารกิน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 เออ เพื่อนคนนี้ก็ยังอยู่นะ เออ มันยังอยู่นะมันยังมีความหวังอยู่นะ โอเคเราจะไปคราฟอะไรไหม ไม่น่าคราฟเดี๋ยวเราจะดูเฉยๆว่าจะรู้อะไรดี สันเรดิโอใช้ไม้สิบห้าอัน โอเค โหนี่สำรวจแค่นิดนึงเองนั่นแหละ อันนี้เพิ่งจะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ เหมือนจะมีพวกลัทธิมา ตอนคืนนี้คืนนี้จะมีลัทธิมา เราจะไปหา ยู เอฟ โอ ก่อนเพื่อนรอกันนะ อยากได้ปืนเนี่ยอยากได้ปืนมันอะ damage มันน้อยแต่มันยิงได้ เยอะ ชอบปืนมัน อยู่ที่จะได้ปืนไหมมันจะ drop อะไรไหม นี่ drop ปืนด้วยเลกันชอบมาก เป็นไงผมบอกแล้วผมเป็นคนแบบว่าอยากได้อะไรก็ได้เลยวันเนี้ยวันนี้โชคดีมากเลยอยากได้อะไรก็ได้ อ่าอีกห้านาทีนะครับอีกห้านาทีของเกมของคลิปนะ รอไปรอไป อุ้ยมีกวาง แล้วก็นี่ไงพวกลัทธิมาละมันจะมาเยอะด้วยนะ ตีตีตีโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเอามันจะหยิบมันทำไมเนี่ยโอ้ย โอ้ยโชว์กระโปรงด้วยโชว์ใต้กระโปรงด้วยอ้าว โอ้ยแหลกด้วยอ้าวเผลอทิ้งหอกด้วยโอ้ย จะไปทิ้งศพเผลอไปทิ้งหอกอ้าวจะไปเปิดนี่ซะละยิงไปก่อนยิงไป ยิงไปยิงหัวดิเออยิงหัวไปยิงหัวไปก็ damage เท่าเดิมอีก เก็บหอกก่อน แม่กละเสียงแจ้งเตือน ไปยิงยิงไม่ได้รอ reload ยิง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 ปืนมันจะล็อกเป้าให้เลยฮะจริงผมชอบไอ้ปืนนี้มันล็อกเป้าให้ก็เลยชอบ แต่มัน damage damage นิ่งกันนึงโอ้ยแหลกมาก มันเป็นปืนสีชมพูวะปืนสีชมพูน่ารักเชียว โอเค จะอะไรดีวะ จะตั้งอันนี้ เออ ตั้งไป ตั้งไว้ก่อน ไม่รู้จะได้ไหม โอ้ย หิวข้าวมากเลยตอนนี้ เดี๋ยว อีกนิดนึงจบคลิปแล้วครับ ดูให้จบก่อนนะครับ ดูให้จบก่อน อีกนิดนึงจะจบคลิปแล้วครับ อ้าว ข้อค้าขนสัตว์มาพอดี เพื่อนก็ได้ทำการแลกเปลี่ยนแล้ว หรือเปล่า เออ ใช่ ผมก็เดินวน เดินวนๆไป ไม่รู้ไปทำอะไรดี เก็บไป ไปหาที่เดิม เดี๋ยวจะไปหา หาขนจิ้งจอกสามอัน เอาหมดอีก เอาไม่ดรอป ไม่ดรอป โอ้ยไม่ดรอป โอ้ไม่ดรอปเออทำไมผมไม่ดรอปไอ้ผมมา มาตั้งสามตัวไม่ดรอปได้เลยหรือเปล่าวะ สองหรือสาม เอ้าหมดอีก นี่ไง drop แล้ว โห เกือบจะเลยแล้วเมื่อกี้ ได้มาหนึ่งอันนะครับ เนี่ยตรง snowman ตรงที่เดิม เดี๋ยวจะเข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวหาไอ้ตัวนี้กัน เผื่อ drop มาตั้งสามตัว ต้อง drop บ้างแล้วปะ พี่ต้อง drop แล้วปะ พี่ พี่ต้อง drop แล้วปะพี่ ไม้ drop โอ้โห คือถ้าคลิปนี้จบคือผมจะ ผมจะไปเลยนะ ผมจะตัดไป ผมจะ คุณต้องรออีก อี พี นะ เพราะว่าผมเป็นคนขี้เกียจนะ ขี้เกียจทำคลิป ทำคลิปวันละครั้งนะ คุณต้องรอพรุ่งนี้นะ ถึงจะลงคลิปอะ ถ้าคลิปนี้จบอะ เออ good act ไป ตีไป ตีไป ไม่ใช่แบบว่าจะได้ขวาน ขวานไม้ ไม้น้ำแข็งอีกนะ ขวานน้ำแข็งไม่อยากได้แล้วนะ เพราะตอนนี้เรามี good act แล้ว เอ้า หลุดอีก โอ้ ไป ไป ได้อะไร ได้ snowball เออ เอาเก็บ charcoal ก่อน เก็บ coal แป๊บ ปืนสีชมพูนี่น่ารักมองแป๋วมากเลย ตอนนี้กลายเป็นสีม่วงแล้ว ตอนอยู่ในกองไฟเป็นสีชมพู ตอนนี้เป็นใสกลายเป็นสีม่วงแล้ว กลางคืนกำลังมาครับ กลางคืนกำลังมาครับ ยิงไป ยิง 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 ต้อง drop แล้ว ต้อง drop แล้ว มาสองตัวต้อง drop แล้ว ถ้าห้าตัวนี้จะ drop ไหม ห้าตัวนี้ต้อง drop แล้วนะ สามตัวยังไม่ drop นี้ห้าตัวต้อง drop แล้ว โอ้ย ตัวอะไรแดก โอ้ โอ้ยจะกดออกแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวดูก่อนเผื่อเพื่อนมา แต่เพื่อนไม่น่ามาหรอก เดี๋ยวรอก่อนเผื่อจะมา โอ้ย drop เถอะ เอ้ยไม่ใช่มาเถอะ อุ้ยเดี๋ยวฮุกมาพอดี เดี๋ยวฮุกมา แต่เข้ามาตอน ตอนสองวันแรกเลยนะ สองสามวันแรกเข้ามาแล้วนะเอาจริง คือหมายถึงนี่คือ ถ้าถ้าอันนี้มาคือเขาจะโจมโจมตีทางอากาศเหรอ อ่ะโอ้เพื่อนไม่มาสักที งั้นก็ขอจบการทำคลิปไว้ที่ไว้แค่นี้ครับ รอ อี พี หน้าผม เอ่อ เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้เราจะทำ อี พี หน้าไป ขอบคุณครับ